โซ่ข้อดำหมุดสีทองครับ มันก็จะฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงหน่อยครับแม่ เวแล้ว แล้วเอาออกไงวะเนี่ย โคตรรอ
นี่ผมตัดออก
อันนี้คือที่เหลือมัน
ครับ เพราะว่าเขาทำมาเผื่ออยู่แล้วครับตัวนี้
นี่ครับ มันก็จะหล่อๆหน่อยนะ สีดำ โซ่ก็โซ่ดำหมุดทองครับ ว้าว โซ่เป็นของจอมไทยฮะ สเตอร์ก็จอมไทย หน้า 14 เบอร์เดิมหลัง 48 จากสเปคเดิมโรงงานมัน 14 40 เปลี่ยนเป็น 14 48 ครับ ประคองโซ่นี่ใส่ไม่ได้นะ ต้องไปเจียออก สเตอร์นี่มันใหญ่กว่าของเดิมเยอะมากครับ ก็เลยต้องไปเจียออกก่อนไม่งั้นก็ใส่ไม่ได้ นี่ตัวประคองโซ่ครับ เนี่ยครับ ต้องไปเจียตรงนี้ออก เจียออกเส้นหนึ่งครับ ถึงจะใส่ได้ จะได้ไม่ต้องซื้อใหม่เนาะ ประมาณนั้นนะคลัช ขออัปเดตสถานการณ์เรื่องที่มีน้ำมันรั่วออกมาที่รูใต้ท้องเครื่องนะ ขณะนี้รถวิ่งไป 695 กิโลเมตร ตีไป 700 กิโล เรามาดูกันครับว่ามีน้ำมันรั่วออกมาไหมที่รูท่อ นั่นแหละครับ มีเหมือนกันนะ แต่ว่ามันก็ไม่เยอะเท่าไหร่ มีน้ำมันเครื่องปนมานิดนึง ถือว่ามีไหมก็มีนะครับ แต่ผมว่ามันก็ไม่เยอะเหมือนหลายๆคนที่เจอในกลุ่มนะ คือหลายๆคนเนี่ยมันจะเปื้อนหมดเลยแถวเนี้ย กระจุยกระจายเละเทะหมดเลยครับ จะดำหมดเลย แต่นี้ก็ยังถือว่าใสๆอยู่ครับ ออกมานิดหน่อย ออกมาที่ปลายท่อนิดๆครับ มันไม่ถึงขั้นทะลักออกมาโดนตัวเครื่องด้านล่างนะครับ เนี่ย ไม่เปื้อนครับ ก็ถือว่าอาการยังไม่หนักเท่าไหร่ ก็ใช้ได้อยู่ครับ ก็ใช้ต่อไปฮะ นี่ครับ อันนี้คือชุด ที่ซื้อมาเปลี่ยนเป็นรุ่นนี้ Pro Series ของจอมไทยตรงรุ่น นี่ครับ อันนี้คือสเตอร์เดิมนะ 40 ฟันเห็นไหมสเตอร์หน้าก็ 14 ฟันเท่าเดิม อันนี้ของเก่า นี่ครับโซ่ข้อดำหมุดสีทองครับ มันก็จะฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงหน่อยครับแม่ แต่ว่า พอดีที่ศูนย์บริการเขาไม่มีตัวย้ำหมุด ก็เลยตอนนี้ก็เลยได้ใช้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะแบบเป็น pin lock ครับ ตอนนี้ใส่แบบนี้อยู่แบบ pin lock จริงๆอะควรจะใส่แบบย้ำหมุดนะ ถ้าเกิดเราเข้าป่า เพราะว่ามันแรงกระชากมันเยอะกว่าการใช้งานปกติทั่วไปครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไปหาร้านอื่นทำก็ได้ครับ ย้ำหมุด นี่ครับ ตัวย้ำหมุด นี่ครับ การต่อโซ่มีอยู่2รูปแบบมานี้เขาก็จะให้อะไรมาเขาก็จะให้ชิ้นส่วนมาครบหมดแล้วครับ ตัวต่อโซ่โซ่พวกนี้ก็คงไม่ได้ใช้แล้วแหละเพราะว่า เราใส่สเตอร์ไซส์ใหญ่สุดละ อันนี้คือเหลือจาก120เขาให้มา120ข้อถอดออก4ข้อนะครับประมาณ4ข้อเนาะนับยังไงวะ ไม่รู้นับข้อในหรือนับข้อนอก ถ้านับข้อในก็5ข้อถ้านับข้อนอกก็4ข้อครับประมาณนี้
สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับวันนี้มาทดสอบนี่ครับอัตราทดใหม่ครับลักษณะพื้นผิวก็เป็นอย่างนี้ครับ เป็นที่ถมใหม่ครับดินร่วนๆก็เดี๋ยวมาลุยกันเลยนะครับแม่ เราก็มา test กันเลยครับตรงนี้มันค่อนข้างที่จะนะมันก็ใช้ได้อยู่ครับพอได้ลุยนิดๆหน่อยๆครับ เท่าที่จับความรู้สึกได้ก็คือ เราไม่ต้องลากรอบสูงมากก็สามารถผ่านอุปสรรคไปได้อย่างไม่ยากเย็นนักครับ จากเดิมสเตอร์ติดรถ14 40 นะครับ ดับเลย ก็เปลี่ยนใหม่เป็น14 48 ครับผม ซึ่งแรงกระชากมัน รู้สึกได้ถึงความต่างครับ มันก็คงรู้สึกได้แหละมันห่างกันต้อง8ฟันเนาะโคตรมันอ่ะ โอ้โห โคตรมัน โอ้ยเมื่อยข้อมือ โอเค พอแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราไปลุยทรายกันดีกว่า เวแล้วเอาออกไงวะเนี่ย ชิบหาย เข้าไปพันอะไรขนาดนั้นได้เวลาไป ทดลองบนผิวทรายกันแล้วครับ ไปทดลองกันที่เขื่อนเหมือนเดิมไปทดลองสเตอร์ครับว่ามันเป็นยังไงเมื่อวิ่งบนทางทราย บนทางร่วนนี้โอเคครับพอจะรู้ feeling แล้ว มันดีกว่าเดิมเยอะเลยโอเคครับเดี๋ยวเราไปที่บ่อทรายกันดีกว่าครับมันน่าจะสนุกเร้าใจกว่านี้อีกเยอะ รู้สึกว่าเกียร์จะหมดเร็วขึ้นครับ แป๊บเดียวครับใช้ถึงเกียร์6แล้ว ทุกทีไม่ค่อยได้ใช้ถึงเกียร์5ด้วยซ้ำนะแต่พอเปลี่ยนสเตอร์รอบนี้มาแบบ แป๊บๆต้องขึ้นเกียร์6แล้วครับ ก็เป็นอะไรที่ ได้อย่างเสียอย่างครับ รอบหมดเร็วครับถ้าเกิดวิ่งทางเรียบ ทางโคตรดี วิวโคตรสวย จักรยาน ขึ้นโคตรเร็วอ่ะ ถ้าไม่ได้มาแก้มือนี่มันอยู่ไม่ได้ครับมันนอนไม่หลับ กระสับกระส่ายครับ อัตราเร่งดีขึ้นชัดเจนครับ ยิ่งเป็นทางฝุ่นนะมันแบบรู้สึกได้เลยว่ามันแบบกระชากออกตัวได้ดีกว่าเดิมเยอะมาก ได้อยู่ครับได้อยู่ ไปกัน รอบตัดเลยอะ ผ่านครับผ่าน แม่ โอ้โหเมื่อกี้ใช้ไปถึง 7,000 รอบเลยขนาดเปลี่ยนสเตอร์ใหม่แล้วเนี่ย โคตรโหด โอเคไปดูกันว่ามันมีอะไร ในที่สุดแล้วก็ผ่านมาได้ครับแม่ ใช้รอบโคตรเยอะ รอบตัดเลยอะ ไฟ shift light เตือนให้เปลี่ยนเกียร์เลยครับเมื่อกี้เนี่ยอย่างโหด เนินอะไรวะนะ ไปได้ไหมวะ ก็ไม่มีอะไรครับก็เป็นนาเป็นอะไรไปอย่างเงี้ย ในที่สุดแล้วก็สามารถผ่านมาได้ครับ มุมนี้มันได้เลยเนี่ยต้องถ่ายรูปไว้เป็นที่ระทึกก่อน เอาละครับเราลองขาออก มันไม่มีอะไรอ่ะมันตัน ไปได้แค่นั้น มาคนเดียวครับ ไม่กล้าลง พระอาทิตย์จะตกแล้วด้วย โอเคครับวันนี้ สรุปว่าเปลี่ยนสเตอร์มาเนี่ยแม่งโคตรดีครับ เอาอยู่ครับ48ฟันเหลือๆครับ นึกว่าจะเอาไม่อยู่นะครับทีแรก ลากรอบไปซะ shift light แจ้งเตือนกันเลยทีเดียว ถ้าเราเกิดเราลองส่งไปดูมัน ก็ไม่ได้อยู่ดีครับ เดี๋ยวดูนะฮะใช้ไปที่ 7,000 รอบ ดู โอ้โห 7,000 รอบเลย 8,000 รอบ โอ้ สุดยอด ดูดิ โอ้ โคตรมัน ให้ตายเถอะ โอ้ กำคัดลงเนินครับแม่หลักสูตรนี้ท่านได้แต่ใดมา โอ้ โอ้โห 8,000 รอบเลยอะ อย่างโหดอะ นี่ขนาดสเตอร์ใหญ่เนี่ย โอ้ยมีน้ำด้วย โอ้ โอ้โห ดูดิ จม ถึงว่ามัน 8,000 รอบอะ โอเคเข็นเอาแล้วกัน อยู่ดีไม่ว่าดีหนอคน โอเคครับ เหนื่อย เหนื่อยชิบเป่งเลย ก็ประมาณนี้ครับ สรุปว่าเรามาแก้มือได้สำเร็จครับ ก็ นอนหลับฝันดีแล้วครับคืนนี้ หลังจากที่เราพ่ายแพ้มาเมื่อ EP ก่อนหน้านี้ครับ เครื่องยังไม่พ้นหลันอินเลยครับแต่ว่าใช้รอบไปตั้ง 8,000 ทะลุ 9,000 เลยนะแวบๆอ่ะ เอาเรื่องเลยอ่ะ ไม่รู้จะเป็นไรหรือเปล่าเนี่ยรถเนี่ย พัดลมหม้อน้ำทำงาน โอเคครับกลับบ้านดีกว่าครับ
Ovuvuen vuẹn vuẹn ẹnyẹtuẹn wẹn vuẹn ugbem ugbem osas.